เอาแล้วพี่น้องเอ้ยลมหนาวผ่านไปแล้วเด้อ ความแห้งแล้งก็กำลังจะเข้ามาเยือน ทั้งริมสองข้างทางดอกจานกำลังเบ่งบานชูช่ออวดความสวยความงาม มายืนมองฝูงงัวชาวบ้านก็น่าสงสารพวกมัน มองซ้ายมองขวาก็เห็นแต่หญ้าสีเหลืองแห้งก้านไม่มีสีเขียวขจีเหมือนแต่ก่อน ดอกมะม่วงก็กำลังจะชูช่อ ออกลูกออกผลไว้ให้กินฤดูแล้ง พอดีวันนี้นะแสบให้ผมมาเอารถไปซ่อมเลยได้มาเที่ยวนั่งหลินบ้านแก แล้วก็มาเห็นพวกหน้าไปสูบบ่อสูบปลากันมาได้ปลาเล็กปลาน้อยมาทำครับ โอ้เนพินกับนเพนก็ช่วยกันทำ เขาสูบน้ำจากสระเพื่อไปใส่เข่าในนา ก็เลยพอได้ปลามาแบ่งปันกันกินครับ นี่แกก็ได้มาเต็มถังใหญ่นี่วันนี้ทำใกล้หมดแล้วครับใกล้เสร็จแล้ว นี่ก็จะแบ่งไปทำปลาล่าเสียงนพินแกว่า พอเสร็จทำจากขี้ปลาแกก็มานั่งคลุกเกลือคลุกข้าวคั่วข้าวเบื่อครับเพื่อทำปลาร้าไว้เป็น อาหารไว้กินยามมันอดครับพี่น้อง ไอ้ที่ไว้กินแกก็เอาไว้กินครับไอ้ที่ว่าจะไว้ขายแกเอาไว้ขายอันนี้ก็ทิศใบมารับรถกับผมครับนู่นรถจอดอยู่ข้างไหนนู่นครับ พอเสร็จจากธุระส่วนตัวของผมแล้วครับ ผมก็จะได้เดินทางเข้าไปในตัวเมืองในตลาดครับเพื่อไปหากับข้าวหาอาหารมาไว้กินครับอันนี้ก็สองข้างทางบ้านผมครับ มองดูใบไม้มันก็เริ่มเปลี่ยนสีกันหมดแล้ว ขับรถผ่านมาก็มาเห็นแปลงผักคุณตาครับแกจะปลูกแตงกัวแล้ววะครับเนี่ยผมมองไปดูแล้ว มาเห็นภาพแบบนี้ผมก็อยากให้พี่ๆน้องๆคนเมืองนอกเมืองนาเมืองกรุงได้เห็นครับผมก็เลยจอดรถบันทึกภาพ ตอนนี้ผมก็เริ่มเข้ามาถึง ตัวตลาดที่ผมจะไปซื้อกับข้าวกับน้ำแล้วครับ
โอ้
ไปไปซื้อกับข้าวกับน้ำด้วยกันเด้อพี่น้อง นี่มาเจอพะใหญ่ขายสมุนไพรเห็นอะไรก็แซวทุกทีครับแต่ว่าผมกินไม่ได้ครับ
อันนี้สองอันนี้สาม
เกษตร
ฮะ
พันเกษตรใหญ่บวกเนื้อหลาย
โอ
ยี่สิบบาทครับ
้ คิดถึงปลาแห้งเลย ไปแกงใส่ปลาแห้งเนาะ นี่ผลไม้สดๆก็มีครับแม่บ้านไม่กินอาหารเย็นกินน้ำผลไม้ครับก็เลยแวะแผงผลไม้ ส่วนตัวผมก็จะไปหาเป็นกับข้าวกับน้ำนี่แหละครับนี่ผมก็เอาไปเลยครับสองถุงครับไข่น้ำครับ ฤดูกาลนี้ผักสดๆเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่นี่ก็ขายเขียดครับ
อะไรครับ
สับปะรดสองถุงครับ ตรงไหนมีฝรั่งขายด้วย
ถ้าผมไม่มาหรอก
อันนี้วันจันทร์น่ะ
โอ้
จันทร์จะมาขายนี่พรุ่งนี้ก็ไปวัดเก่าแหละ
ถ้าวันธรรมดาอยู่วัดทุกวันใช่ไหมฮะโอ้ ชอบแบบพวกผม จะบาทครับ
หกสิบบาทครับ
โอ้ มาถึงทั้งนั้นเลย อาหารเย็นผมวันนี้ยังใส่จะได้เป็นต้มขมครับวันนี้ได้ต้มขมไปหนึ่งถุงครับพี่น้อง มากินข้าวด้วยกันครับ
โอ้ลดราคาไง
ฮะ
โอ้ลงราคา
เอ้าทำไมล่ะ โลละเนี่ย
โลละร้อย
แล้วก่อน
ตอนแรกร้อยยี่สิบ
โอ้ เอาสี่ลูกครับ ก่อนกลับบ้านก็แวะซื้อฝรั่งไปฝากคนอยู่บ้านครับผม นี่ก็คือภาพโดยรวมของตลาดนัดอบต.นาเลเดียวอำเภอวิเชียรบุรีครับพี่น้อง พอซื้อของเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ ผมก็ได้แวะเอาผ้ามาส่งรีดครับ ก็เลยเห็น ร้านพี่ที่เขารับรีดผ้าซักผ้าครับเขาปลูกพืชสมุนไพรปลูกผักปลูกหมี่ไว้กินไว้อยู่หน้าบ้านนี่นงนี่แหน่ก็มีครับ แต่ภาษาเมืองกรุงเขาจะเรียกน้อยนานะครับ ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับเลยจอดถ่ายภาพบรรยากาศของฤดูกาลตอนนี้ให้ได้ชื่นได้ชมกันทั่วหน้าเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็ได้ขับรถมาถึงบ้านแล้วครับถึงเวลากินอาหารแล้วมากินด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ก็เป็นต้มขมอำล่อมอำล่อมนี่ครับ ผมชอบของผมแบบนี้เนาะกินข้าวหลายๆบางถ้าไม่กินของแบบนี้ก็เป็นผักน้ำพริกครับส่วนมากผมจะกินแบบนี้ครับ มามากินด้วยกันพี่น้องเนี่ยของพื้นบ้านบ้านเราคนบ้านนอกคอกนาครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม